สมมุตินะฮะ ถ้า stage สุดท้ายมาถึงเนี่ย เราอยากจะโชว์อะไรบนเวที
ผมอยากร้องเพลงรัก เพลงรักซึ้งๆสักเพลง คือณปัจจุบันเพลงของวงที่มีอยู่ตอนนี้มันมันไม่ใช่คอนเซปต์นั้น เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีโอกาสได้ถ่ายทอดคอนเซปต์นั้นออกไปในเวอร์ชันที่เป็นตัวเองครับผม
อยากจะได้แสดงเพลงที่พี่โอตาเขาได้ช่วยกันยิง dig มาจากข้างล่างแล้วขึ้นมาถึงเราให้แบบมันดังทั่ว stage อะไรอย่างเงี้ยครับ อีตายโคโตกาโดนได้
โย
อยากมี stage ของตัวเองที่ได้ดีไซน์ทุกอย่างเองครับ ได้ทำในทุกๆอย่างได้พากย์ได้ร้องได้เต้นได้ทำอะไรในโชว์โชว์เดียวที่ฟ้าตั้งใจขัดเกลามาเนี่ยครับ
Stage Grad จะเป็นโอกาสที่เหมาะที่ที่จะเอาเพลงที่เราชอบทั้งหมดมาเต้นใน stage นี้ฮะก็บอกเพื่อนๆว่ารอซ้อมกันด้วยนะ เต้นสะบัดแน่นอน
จบ stage อยากเปิดครัวทำขนมกินกับแฟนคลับอะไรอย่างนี้ ทุกคนแจกทุกคนที่เดินผ่านบูธ
มีเมนูในหัวไหมครับ
แฮมเบอร์กอาบยาพิษ
โอ้โห
ผมว่าเป็นเมนูที่ทำใจลำบากเหมือนกันนะ
แต่ว่าถ้าพูดจริงๆ ผมก็ไม่ได้อยากให้วันสุดท้ายของวงมันเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยเหมือนกัน แต่สุดอย่างมันก็มันก็มีวันสุดท้ายของมัน ผมก็อยากจะทำให้ทุกคน happy แล้วกัน นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะทำที่สุด